สวัสดีครับวันนี้ผมก็อยู่กับช่องฉัตรชัย นุชเวชเหมือนเดิมนะครับ กับเกมที่มีชื่อว่า Roblox กับแมปความกดดันเหมือนเดิมนะ ก็ ต้องเล่นให้ผ่านเหมือนเดิมเนาะผมผ่านไปแล้วครั้งหนึ่ง โอเคก็ ไปชมกันเลยดีกว่าไปครับผม ฝากกดติดตามช่องฉัตรชัย นุชเวชคือช่องผมด้วยนะครับ ตอนนี้ใกล้จะ100 sub แล้ว ก็ต้องฝาก กดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งที่ช่องฉัตรชัยด้วยนะ ช่องผมกำลังมาดีละ ว่า ผมเข้าไปแล้ว ต้องเอาให้ผ่านแล้วอย่างเงี้ย รอเริ่มนะฮะ ลงในน้ำ ซื้อสองอย่าง ไป รอแล้วฮะ ไป
Remember your briefing. Collect any loose assets you find and secure the crystal. Proceed when you're ready.
You are wasting your money.
อะไรไหมในนี้ มีโอเคกลับ เจอหาแบตเตอรี่มาก้อนหนึ่ง ของรีบิก รีบวิ่งนะฮะ speedrun นะ ปึ๊บ มีคนแอบ อยู่ในตู้ล็อกเกอร์ด้วย อะไรวะไม่มี ว่าจะมีอะไรอยู่ในนี้ เจอ กล่องยา เกือบไปละ ออกมาได้ หาประตูให้ถูก ต้องมีประตูหนึ่งอะ ประตูไหนวะ อ๋อไม่ใช่ประตูนี้อีก ประตูไหนเนี่ย ประตูนี้ไม่เกี่ยว หรือว่าประตูนี้ครับ โอ้โหเสียงเลอ กลางหูละ น่าจะเข้ากลางตั้งแต่แรก จะฝ่ายไงครับเนี่ย นั่งอย่างเดียวใช่ไหม เออ ไอเดียบันเจิด อะไรวะโอ้โห เสียงแต่ละอัน อันนี้ Wonder the World เริ่มมาพอดี นี่นะผมหันก่อนอะ เฮ้ย เฮ้ยโคมไฟ หาบัตรเหรอ ต้องให้ผ่านให้ได้อย่างเงี้ย โอ้โห อุ้ยเดี๋ยวสปิเตอร์อยู่ข้างเลย ร่างไหนวะเนี่ยโอ้โหเป็นดาวด้วย แมป ขึ้นมา อะไรอ่ะ อ๋อ ดินชา นึกว่าได้อะไรมา ไฟฉาย ต่ออีกแล้ว เหมือนเดิม ต้องต่อยังไงได้แบบเนี้ย Easy การต่อ ต่อท่อได้ง่ายเกิน เดี๋ยวประตูไหนแน่เนี่ย พูดอะไรวะ ยิ้มแฉ่งเลย อีกแล้วเหรอ โอ้โหไม่ใช่ประตูนี่ประตูอยู่นู่น เฮ้ย อย่า คีย์การ์ด มันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน โอ้ย ไฟบิคอน โอ้โห ตัวนี้นี่ ฟองกี้ วิว น่ากลัวมากเลยดูสิ มาเยอะมาเยอะ หมดแล้วใช่ไหม อ่ะ โอ้ยหูกู จับได้ฮานี้ฮานี้ ไปแล้ว โอ้โหกล่องวงจรพี่แก้วแล้วเหรอ จริง ยังไง ต่อสับ เดี๋ยว เฮ้ย พิงกี้ เออ สมิงโก โอ้โห เสียง โอเค
Stranger, over here.
โอเค เดี๋ยวไปใจเย็น เซบาสเตียกำลังมา ไม่
You know the drill by now, don't you?
โอ
You don't find many of those around.
้ สุด
Use it wisely.
ยอด โก
<laughs>
ด อะไรก็ นี่
Ooh, that's a good pick.
แล้วเสียงอะไรต่อย ประตู
See you soon.
เปิดประตูสิ รอครับมันคืออะไรอะ โอ้ โอ้โห เหรียญ เฮ้ย เฮ้ยไม่มีตู้โอ้โหเต็มหน้าเลย โอ้ ย
What was it this time?
ตายเลยไม่มีตู้ให้แอบ แล้วจะเจอยังไงอะครับเนี่ย
That one seemed to be in a rush. Should have gotten out of its way.
โอเคนั่นแหละโดนไปตามกันอย่างนั้นนะ โอเคก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งที่ช่องฉัตรชัย นุชเวชด้วยนะครับ คลิปนี้สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละ ซึ่งไม่มีตู้ให้แอบละ ไม่มีทางเลือกเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย